มีโจ๊กทุกอย่างอันนี้ของพี่ตั้มก็โจ๊กไอ้นี่
ไข่เยี่ยวม้า
โจ๊กไข่เยี่ยวม้า สวัสดีค่ะเช้าแล้วนอนคุยกันเมื่อคืนหนาวเอบ้าแล้วหนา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 วฉันก็นอนไม่หลับปวดหัวตุ๊บๆเลย แล้วตื่นมาตอนเช้านอนคุยกันคุยไปคุยมาไอ้หิวข้าวแล้วมากินโจ๊กตรงนี้เขาเรียกโจ๊กคุณน้อยอาขานาเกลือก็มีโจ๊กทุกอย่างอันนี้ของพี่ตั้มก็โจ๊กไอ้นี่
ไข่เยี่ยวม้า
โจ๊กไข่เยี่ยวม้าเออ ประชันนี่ประชัน กินโจ๊กหมูโจ๊กปลานี่นี่นี่แล้วเอาคนนี้มาด้วยวันนี้ต้องเอาคนนี้มาด้วยไม่ได้ไม่เอามาไม่ได้ ของเราเจ้าเก่ากินหมูแดง กินหมูแดงก็มีซาลาเปานี่ซาลาเปา ซาลาเปากรอบๆร้อนๆก็อร่อยดีเหมือนกันแล้วมีนมครกประชันก็กินเผือกถ้าหาประชันไม่เจอไปหาที่ขายขนมครกที่มีเผือกกับขาย ข้าวโพด เจอประชันแน่นอน
ขนมครก
เออ
ต้นหอม
ต้นหอม มา ข้าวหมูแดง ท่าทางตรงนั้นมันแดงไม่
นี่อ่ะดูเมนูสักรอบ
แดงแดงแดงอืม รสชาติดีเหมือนกัน นี่หมูแดง หมูกรอบ ข้าวหมูกรอบ
โจ๊กเขาเละๆนะ
อืม
เหมือนโจ๊กบ้าน
อืมอืมโจ๊กก็อร่อยก็โจ๊กก็โจ๊กจริงๆ อาจารย์บอกอร่อยโจ๊กก็อร่อย ข้าวหมูแดงก็อร่อยดีเหมือนกัน
Thank you.
ต้องถ่ายเพื่อนข้างหน่อย ข้าวหมูแดงที่ที่พัทยาที่โจ๊กคุณน้อยข้าวหมูแดงข้าวอะไรก็อร่อย
มีต้มเลือดหมูด้วย
เออมีต้มเลือดหมูด้วยอร่อยเช้านี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำทีนี้นิดหน่อยก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมมาที่ครัวคุณน้อยนี่นะ โจ๊กเขาอร่อยมากเนียน ประชันการันตีคนนี้กินของยากแต่ถ้าตรงนี้อร่อยเขาก็อร่อย ประชันก็การันตี มาอย่าลืมมากินนะอร่อยมากแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายนะกดกระดิ่งกิ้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 งแค่นี้ก่อนนะคะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ